สวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง ที่ติดตาม PURIFILM ทุกท่านครับ คลิปนี้ผมก็มีวิธีดับความทุกข์และวิธีให้กำลังใจตัวเอง แบบง่ายๆมาฝากครับ ในเรื่องการดับความทุกข์ด้วยตัวเองนั้น ครูบาอาจารย์ท่านให้ข้อคิดเตือนสติว่า เวลาที่เรามีความทุกข์มากๆ ผลที่จะตามมา มันไม่ได้มีแค่ต่อจิตใจ หรือแค่อารมณ์เท่านั้น แต่มันจะมีผลกระทบต่อร่างกาย และความเป็นอยู่ของเราทุกๆอย่างด้วย อย่างเช่นทำให้เรากินไม่ได้นอนไม่หลับ หรืออาจจะกินมากกว่าเดิม นอนมากกว่าปกติ แต่บางคนนั้นก็ไม่อยากจะพูดจากับใคร หรือไม่อยากทำงาน เพราะจิตใจจะว้าวุ่นไม่อยู่กับเนื้อกับตัว ท่านว่าถ้าเรารู้สึกว่าเป็นทุกข์อย่างมาก หรือกลุ้มใจอย่างมาก เราก็ควรหาทางขจัดมันออกไปให้เร็วที่สุด และให้มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ครับ ครูบาอาจารย์ท่านกล่าวว่าก่อนที่เราจะแก้ไข เราก็ต้องยอมรับก่อนว่าเรานั้นมีความทุกข์ และก็หาสาเหตุของความทุกข์นั้นให้เจอ ว่าเราทุกข์ในเรื่องอะไร ใครที่ทำให้เราเป็นทุกข์ และเรามีส่วนที่จะทำให้เกิดความทุกข์ด้วยตัวเองหรือไม่ อย่างเช่นคนรักทิ้งเราไป ตัวเขาเป็นสาเหตุทำให้เราทุกข์ใจ หรือสาเหตุเกิดมาจากตัวเราด้วยหรือไม่ เราดูแลคนรักดีพอหรือยัง เราทำให้เขาไม่เห็นคุณค่าในตัวเราหรือไม่ เราให้ความสำคัญตัวเขามากกว่าตัวเราหรือไม่ จนทำให้ตัวเองรู้สึกแย่หมดคุณค่า ทั้งที่ยังมีอะไรดีๆอีกมากมาย ท่านว่าหากเป็นแบบนี้ เราก็จงหาทางเพื่อระบายความทุกข์ อาจจะเป็นการพูดคุยกับเพื่อนสนิท หรือญาติผู้ใหญ่ที่สามารถรับฟังเราได้ โดยที่เราไม่ต้องไปกลัวว่า เขาจะหาว่าเราอ่อนแอ ไม่เข้มแข็ง เพราะถ้าเราไม่ระบายความทุกข์ออกมาเสียบ้าง เมื่อเราเก็บไว้คนเดียวมากเกินไป เราก็อาจจะรู้สึกอึดอัด แต่ถ้าเราได้พูดได้ระบายความทุกข์ออกไปบ้าง มันก็จะทำให้เราสบายใจมากขึ้น และมองเห็นหนทางที่จะแก้ไขกับปัญหาในชีวิตครับ และนอกจากการระบายความทุกข์ออกมาแล้ว เราก็ควรจะหากิจกรรมทำบ้าง เพื่อดึงความคิดเกี่ยวกับความทุกข์ให้ออกไปจากตัวเรา ให้หลุดพ้นไปจากวังวนความคิดต่างๆ หรือถ้ามีงานทำอยู่แล้ว เราก็ควรทุ่มเทกับงานให้มากขึ้น หรือปรับเปลี่ยนสิ่งแวดล้อมเพื่อให้รู้สึกสบายใจขึ้น แต่ถ้าเราพยายามที่จะช่วยตัวเองด้วยวิธีการต่างๆแล้ว แต่ยังไม่รู้สึกดีขึ้น หรือทนอยู่กับความทุกข์ไม่ได้ ท่านว่าเราก็ควรจะไปพบกับผู้ที่มีความรู้ มีความสามารถที่จะให้การช่วยเหลือเราได้ และจงละเว้นการแก้ปัญหาแบบวู่วาม หรือใช้อารมณ์เป็นใหญ่ เมื่อพบเจอกับปัญหา ก็พยายามสงบสติอารมณ์ ตั้งสติให้ดี อย่าไปเอะอะโวยวาย หรือตอบโต้อะไรออกไป เพราะอาจจะทำให้เราต้องมานั่งเสียใจในภายหลัง กับสิ่งที่ได้ทำไป เพราะอารมณ์ชั่ววูบ และที่สำคัญก็อย่าหนีปัญหา แล้วหันไปหาอบายมุขต่างๆ เพราะสิ่งเหล่านั้นช่วยให้เราสบายใจแค่ชั่วคราว ท่านว่าเราต้องกล้าเผชิญกับปัญหา และอย่าผัดวันประกันพรุ่ง เราต้องรีบแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นเสียแต่เนิ่นๆ เพราะความเครียดมันจะสะสมมากขึ้น และที่สำคัญอีกอย่าง อย่าพยายามไปพึ่งพาคนอื่นมากเกินไปครับ ครูบาอาจารย์ท่านให้ข้อคิดเตือนสติว่าจงถือคติที่ว่าตนเป็นที่พึ่งแห่งตน จงใช้ความสามารถของตัวเองให้เกิดประโยชน์แล้วเราจะเกิดความภาคภูมิใจในตัวเอง แต่ถ้าปัญหาเหล่านั้นมันเกินกว่าที่เราจะรับได้ และลองใช้ความสามารถของตัวเองแล้วก็ยังไม่ได้ผล ท่านว่าการขอความช่วยเหลือจากคนอื่นในบางครั้งก็เป็นเรื่องที่เราสามารถจะทำได้ และก็อย่าไปโทษตัวเองหรือลงโทษตัวเอง เพราะคนเรานั้นสามารถจะทำผิดกันได้ทุกคน เมื่อเราพลาดไปแล้วก็จงให้โอกาสตัวเองที่จะแก้ไข และก็อย่าทำผิดในเรื่องเดิมซ้ำๆอีก และจงจำไว้ว่าการลงโทษตัวเองนั้นไม่ได้ช่วยแก้ปัญหา และไม่ได้ช่วยอะไรขึ้นมาด้วยนอกจากความทุกข์ใจที่มีมากขึ้นและก็อย่าโยนความผิดให้คนอื่นเด็ดขาด จงรับผิดชอบในสิ่งที่ได้ทำร่วมกัน เพราะการปฏิเสธไม่ยอมรับผิดชอบโดยที่โยนความผิดให้คนอื่นนั้นท่านว่า ไม่ได้ช่วยแก้ปัญหา มีแต่จะก่อความแตกแยกให้มากขึ้น ฉะนั้นจงแก้ไขปัญหาอย่างมีระบบและใช้เหตุผลใช้ความคิดพิจารณาอย่างมีสติ พยายามคิดหาสาเหตุต่างๆของปัญหาด้วยใจที่เป็นธรรม ไม่เข้าข้างตัวเองหรือไม่โทษคนอื่นแล้วก็คิดหาวิธีแก้ไขปัญหา อย่าไปท้อถอยถ้าไม่ได้ผล เราก็ลองเปลี่ยนไปใช้วิธีอื่นจนกว่าจะได้ผล และถ้าเราแก้ปัญหาได้เราก็จะหายเป็นทุกข์เพราะสาเหตุของความทุกข์มันก็มาจากปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิต และระดับของความทุกข์มันก็ขึ้นอยู่กับความหนักเบาของปัญหา ซึ่งบางช่วงที่เรายังแก้ปัญหาไม่ได้ เราจะรู้สึกเครียดและเป็นทุกข์อย่างมากแต่เมื่อเราแก้ปัญหาได้ความเครียดความทุกข์ใจ มันก็จะหมดไป ฉะนั้นท่านว่าเราจึงจำเป็นที่จะต้องเรียนรู้วิธีการแก้ปัญหาที่ถูกต้องและเหมาะสมเพื่อที่จะได้แก้ปัญหาให้ถูกทางครับ หลายท่านอาจจะมีคำถามว่าเราควรจะคิดอย่างไรเพื่อไม่ให้เป็นทุกข์ ครูบาอาจารย์ท่านให้ข้อคิดเตือนสติว่าความคิดนั้นเป็นตัวการสำคัญที่ทำให้เราเกิดความทุกข์ ยิ่งเราคิดมากเราก็ทุกข์มากแต่ถ้าเรารู้จักคิดหรือคิดเป็น มันก็จะช่วยลดความทุกข์ไปได้อย่างมากเช่นกัน อย่างเช่นคิดในแง่ยืดหยุ่นอย่าไปเข้มงวดคอยจับผิดจับถูกหรือตัดสินตัวเองและผู้อื่นอยู่ตลอดเวลาพยายามปล่อยวางหรือผ่อนหนักผ่อนเบา ลดทิฏฐิมานะ และรู้จักให้อภัย ไม่ถือโทษโกรธเคืองเรื่องไหนที่ลืมได้ก็หัดลืมเสียบ้าง ชีวิตเราจะได้มีความสุขมากขึ้น หรือคิดอย่างมีเหตุผลคืออย่าไปเชื่ออะไรง่ายๆ แล้วก็เก็บเอามาคิดวิตกกังวล เราต้องพยายามใช้เหตุผล และตรวจสอบข้อเท็จจริงไตร่ตรองให้รอบคอบดูเสียก่อน เราจะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อให้คนอื่นมาหลอกได้ง่ายๆ หรืออาจจะคิดหลายๆแง่มุมคิดหลายๆด้าน ทั้งด้านดีและด้านไม่ดีเพราะไม่ว่าจะเป็นคนหรือเหตุการณ์อะไรก็ตามก็ย่อมมีทั้งส่วนดีและไม่ดีประกอบกันทั้งสิ้น เราอย่ามองเพียงด้านเดียวจนทำให้ใจเป็นทุกข์ เราต้องหัดคิดในมุมของคนอื่นบ้าง เพราะมันจะช่วยให้เรามองอะไรได้กว้างไกลมากกว่าเดิม และที่สำคัญเราต้องคิดแต่เรื่องที่ดี เพราะมันจะช่วยทำให้เราสบายใจขึ้น และอีกประการหนึ่งเราต้องคิดถึงคนอื่นบ้างอย่าไปคิดหมกมุ่นอยู่กับตัวเองมากเกินไป ท่านว่าจงเปิดใจให้กว้าง รับรู้ความเป็นไปของคนใกล้ตัวใส่ใจช่วยเหลือและสนใจในปัญหาของผู้อื่นบ้าง เพราะบางทีปัญหาที่เรากำลังเป็นทุกข์อยู่ในตอนนี้มันอาจจะเล็กน้อยเมื่อเทียบกับปัญหาของคนอื่นซึ่งมันจะทำให้เรารู้สึกดีขึ้น และยิ่งถ้าเราสามารถช่วยเหลือคนอื่นได้ เราก็จะยิ่งมีความสุขมากขึ้นทวีคูณครับ ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่เข้ามารับชม กลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ